บนโซเชียลมีการแชร์เตือนว่าการสูบบุหรี่นอกจากจะส่งผลเสียต่อร่างกายแล้ว ยังส่งผลเสียต่อดวงตาและทำให้ตาบอดได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย ที่เขาแชร์ว่าการสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อดวงตาทำให้ตาบอดได้จริงไหมครับ
จริงครับ การสูบบุหรี่เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือโรค เอ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเนี่ยต้องตาบอดได้ครับ
อาจารย์อธิบายว่าสารนิโคตินในบุหรี่เป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายและดวงตา
บุหรี่ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามันมีสารพิษหรือสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็คือตัวนิโคตินนะครับ แล้วก็อาจจะมีสารที่เป็นอันตรายตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งจะไปมีการทำให้การทำงานของเส้นเลือดเล็กๆ มีการสูญเสียไปในอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย ซึ่งจุดรับภาพเป็นอวัยวะที่สำคัญของมนุษย์นะครับ แล้วก็มีความไวและเซนซิทีฟมากในการที่จะต้องมีหลอดเลือดเล็กๆพวกนี้มาช่วยส่งเสริมหรือทำให้การทำงานของเส้นประสาทตาเป็นปกติได้ เมื่อมีการสูบบุหรี่ก็อาจจะทำให้สารนิโคตินไปมีผลกระทบต่อเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณจุดรับภาพหรือจอประสาทตาทำให้เกิดภาวะจอประสาทตาหรือจุดรับภาพนี้เสื่อมเร็วกว่าเวลาที่กำหนด มีการศึกษาเปรียบเทียบกันว่าอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึงประมาณเกือบสองเท่าได้เลย
ดังนั้นการสูบบุหรี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคทางดวงตาและนำไปสู่ภาวะตาบอดได้
ถ้ามีการพูดถึงว่าบุหรี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถึงขั้นตาบอด ก็คงจะนึกถึงสาเหตุโรคที่สำคัญโรคหนึ่งก็คือโรคจุดรับภาพหรือจอประสาทตาเสื่อม ที่ทางการแพทย์เราจะเรียกโรคนี้ว่าโรค เอ เอ็ม ดี นะครับ หรือ Age Related Macular Degeneration นะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคนี้ก็คือภาวะที่มีการใช้จอประสาทตามาเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นเราจะพบโรคนี้ในคนไข้ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ยิ่งอายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นนอกจากนั้นปัจจัยเสี่ยงที่มีการศึกษาวิจัยยอมรับก็คือการสูบบุหรี่ก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมสูงกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึงประมาณเกือบสองเท่า
ซึ่งนอกจากการสูบบุหรี่ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ครับ
ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เกิดการเสื่อมของจอประสาทตานอกจากอายุการสูบบุหรี่ก็อาจจะมีการสัมผัสกับแสงหรืออุลตราไวโอเลตเป็นระยะเวลานานๆหรือที่มีความเข้มข้นเช่นคนที่ทำงานกลางแจ้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ป้องกันแสงเข้าสู่ดวงตารวมทั้งในคนที่มีกรรมพันธุ์ในครอบครัวหรือมีโรคของหลอดเลือดเล็กๆในร่างกายเช่นความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคจุดรับภาพเสื่อมหรือจอประสาทตาเสื่อมซึ่งเป็นสาเหตุตาบอดในผู้สูงอายุได้
นอกจากนี้การสูบบุหรี่ยังส่งผลกระทบอื่นๆต่อดวงตาได้อีก
นอกจากผลกระทบต่อเส้นเลือดที่บริเวณจุดรับภาพหรือจอประสาทตาที่ทำให้เกิดการเสื่อมเร็วกว่าอายุที่ควรแล้วเนี่ยยังเกิดผลกระทบกับส่วนอื่นของดวงตาได้นะครับเช่นควันของบุหรี่เนี่ยก็อาจจะมีส่วนทำให้เกิดภาวะ ตาแห้งหรือน้ำหล่อเลี้ยงในลูกตาลดลงทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือตาแดงง่ายกว่าคนทั่วไปได้นะเป็นอีกหนึ่งในผลกระทบที่เกิดในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ได้พบได้บ่อยๆ
และแบบนี้ถ้าเลิกสูบบุหรี่จะช่วยลดผลกระทบต่อดวงตาได้ไหมครับ
สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียการทำงานของเส้นเลือดเล็กๆก็มีผลกระทบกับจุลภาพหรือเป็นต้นเหตุของตาบอดได้แต่ว่าถ้ามีการหยุดสูบบุหรี่เนี่ยความเสียหายที่เสียหายไปแล้วก็มักไม่ฟื้นคืนมาแต่ในขณะเดียวกันก็จะช่วยลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับก็จะช่วยทำให้ความเสี่ยงในการต้องตาบอดจากโรค เอ เอ็ม ดี เนี่ยลดลงได้เช่นกันครับ
อาจารย์มีคำแนะนำในการลดปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อดวงตาและนำไปสู่ภาวะตาบอดไว้แบบนี้ครับ
แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะลดการสูบบุหรี่ลงหรือเลิกได้ก็ดีนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของการที่อาจจะเกิดโรค เอ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นต้นเหตุของตาบอดครับรวมทั้งอาการตาแห้งหรือระคายเคืองตาหรือตาแดงที่เกิดจากควันบุหรี่ก็จะมักจะดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่สูบบุหรี่อยู่นะครับแนะนำว่าถ้าอยากจะมีดวงตาที่สดใสมองเห็นไปได้นานๆก็การเลิกบุหรี่ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยครับ
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าการสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อดวงตาทำให้ตาบอดได้นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
ลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคจากการงดหรือลดการสูบบุหรี่จะช่วยปกป้องร่างกายและดวงตาของเราได้นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์